สวัสดีครับมาพบกับบอยชาโคนะครับมาพบกับบอยชาโคก็ต้องการมีการรีวิวรถเช่นเดิมนะครับก่อนจะไปรับชมนะครับว่าวันนี้มีการรีวิวรุ่นอะไรนะครับบอยรบกวนนะครับกดติดตามกด subscribe ช่องบอยชาโคด้วยละกันเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปรถสวยๆแล้วกันนะครับวันนี้นะครับบอยจะพามาดูอีกหนึ่งคันที่เป็นกระบะแค็บขายดีนะครับและราคาดีที่ถูกที่สุดในท้องตลาดด้วยนะครับไปดูกันนะครับว่าเป็นรุ่นอะไรและตกแต่งแบบไหนนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะเป็นเจ้าตัวเช่นเดิม XL Plus Sport นะครับรุ่นนี้จะมีแต่เกียร์ธรรมดานะครับเดี๋ยวบอยแจ้งสีนิดนึงรุ่นนี้จะมีแค่สี่สีนะครับจะมีสีบรอนซ์เงินอย่างนี้สีดำสีขาวแล้วก็สีแดงนะมีแค่สี่สีนะครับแล้วก็ย้ำนะฮะมีแต่เกียร์ธรรมดานะเกียร์ออโต้ไม่มีถ้าเกียร์ออโต้ต้องเป็นอีกรุ่นหนึ่งไปเลยนะครับผมแรงม้าของเขาตัวนี้นะครับจะอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบแรงม้านะครับแรงบิดอยู่ที่สามร้อยแปดสิบห้านิวตันเมตรจับคู่กับเกียร์ธรรมดาหกสปีดนะครับตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดสอง ลิตรนะครับผมราคาของเขาก็อยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นสองพัน บาทราคาไม่แรงด้วยแล้วก็เป็นได้เป็นกระบะแค็บยกสูงด้วยนะครับอ่ะมาดูกันว่าได้ตกแต่งอะไรไปบ้างนะครับตัวนี้นะครับได้แปลงหน้าเป็นตัวหน้า เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ธรรมดานะหลายคลิปอาจจะเป็น หนึ่งห้าศูนย์ Spider นะครับตัวนี้เป็นหนึ่งห้าศูนย์ ธรรมดาจะแตกต่างจากตัว Spider ก็คือตัวนี้จะเป็นกระจังหน้าทรง Raptor นั่นเองนะครับแล้วก็จะมีเรื่องของไฟตัว C ที่มีขนาดใหญ่กว่าแค่นั้นเองแตกต่างกันแค่นี้นะครับลูกค้าไม่ต้องซีเรียสนะว่าจะเป็นแบบเล็กแบบใหญ่แล้วแต่ลูกค้าชอบเลยส่วนในเรื่องของแข้งตัวนี้เราก็เป็นเหมือนเหมือนตัวหน้า F Spider นะตัวนี้สามารถเปลี่ยนเป็นสีแดงได้นะครับที่ลูกค้าเห็นหลายๆคลิปสีแดงเราก็ทำให้ได้นะครับส่วนตัวหน้า F ธรรมดานะ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ธรรมดานะก็ดูกันว่าเป็นยังไงนะครับก็ตัวหนังสือเช่นเดิมนะครับเราสามารถเปลี่ยนสีได้ตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีดำตัดขอบแดงนะครับพร้อมกับไฟเส้นนะครับจริงๆไม่มีนะแต่บอยจะต้องใส่ให้เพราะว่ามันจะได้ดูครบและดูเต็มนะครับเป็นไฟไฟเส้นหรือไฟยาวอย่างนี้ทั้งหมดทั้งหมดสามเส้นให้เลยนะครับผมพร้อมกับไฟตัดหมอกนะครับรุ่นนี้นะครับมีช่องไฟตัดหมอกให้แต่ไม่มีให้จากโรงงานนะครับอันนี้เราใส่ให้ลูกค้านะครับในเรื่องของไฟหน้าตัวนี้เป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะครับเราก็จะมีในเรื่องของตัวครอบไฟหน้าให้นะครับพร้อมใช้งานเลยนะครับผมใช้งานดีนะครับพวกนี้นะฮะในเรื่องของฝากระโปรงกันบ้างนะครับตัวนี้ก็เป็นฝากระโปรงที่ ลูกค้าชอบมากนะเขาเรียกฝากระโปรงฟิตที่มีขนาดเต็มและใหญ่นะครับตัวม้าตัวนี้เราสามารถเลือกสัตว์เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นสีได้ด้วยนะสัตว์ก็เป็นม้าแบบนี้ก็ได้หรือเป็นกระทิงหรือเป็นแรดก็ได้นะครับผม โอเคมาที่ด้านข้างบ้างนะครับ ด้านข้างตัวคิ้วล้อเนี่ยครับมันจะมาเป็นเซตของเขาแล้วนะครับเป็นคิ้วล้อแบบเรียบที่ไม่มีหมุดนะครับตัวนี้เราจะด้านบนเนี่ยเราจะแปะด้วยกาว สาม เอ็ม แล้วเก็บงานด้วยซิลิโคนอย่างดีนะครับด้านล่างเนี่ยเราจะยึดติดกับตัวรูเดิมนะที่จากโรงงานมาให้นะครับผม มาดูที่แม็กกันบ้างก็แม็กยอดฮิตตัวนี้จะเป็นแม็ก ลายดอกไม้นะครับรัดกับยางมอนเตอร์แม็กตัวนี้เป็นขนาด สิบหก นิ้วนะครับส่วนยางมอนเตอร์ก็จะเป็นรุ่น เอ ที สาม นั่นเองก็จะมีลายที่สวยๆเลยนะครับมันจะมี เอ ที วัน กับ เอ ที สาม นะ เอ ที วัน ก็จะเป็นเม็ดข้าวโพดหน่อยตัวนั้นก็จะดอกยางก็จะดูเป็นเม็ดข้าวโพดอาจจะลูกค้าบางคนไม่กลัวเสียงดังเอาแบบนี้ก็ไม่ดังนะ โอเคด้านข้างในเรื่องของสติกเกอร์ก็ clean clean นะคันนี้ก็ใส่คำว่า Ford Thailand แค่นั้นเองลูกค้าไม่อยากได้ลายเยอะนะครับก็ก็สวยดีแล้วก็ในเรื่องของเบ้ากันรอยเราก็มีให้นะครับตัวนี้ก็จะเรื่องจะปกป้องในเรื่องของการเป็นรอยได้อย่างดีนะครับแล้วก็ในเรื่องของแหวนเล็บอะไรพวกนี้นะครับผม พอในเรื่องของคิ้วกันศาสตร์เราติดให้ทั้งหมดสี่ชิ้นนะครับก็จะมีทั้งบานคนขับบานคนนั่งแล้วก็บานแคปนะครับในเรื่องของราวหลังคาตัวนี้เราก็มีให้นะครับเป็นสีดำล้วนนะครับราวหลังคาเราจะไม่ได้ยึดติดกับตัวรถนะไม่ได้เจาะนะตัวนี้เราแปะด้วยกาว สาม เอ็ม และเก็บงานด้วยซิลิโคนตัวนี้ไม่ไม่แนะนำให้ไปรัดของหรือโหนนะอาจจะหลุดได้นะครับแต่ถ้าติดนี้ไม่หลุดสวยงามด้วยนะครับในเรื่องของ roll bar เหล็กด้านหลังเช่นเดิมครับเป็นแบรนด์ยอดฮิตเป็น roll bar roll bar เหล็กแขนยาวแบบกลมนะครับลูกค้าก็ใช้งานได้จริงสามารถรัดของพาดของได้ถึงท้ายนะครับก็ใช้ได้เต็มๆนะครับอนาคตลูกค้าอาจจะไปอัปเกรดนะครับในเรื่องของใส่ตะแกรงสัมภาระก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผมส่วนสเปคบรรทุกของทาง Ford ก็สามารถบรรทุกได้ที่ หนึ่งจุดสาม ตันหรือตันห้านะครับส่วนในเรื่องของเชื้อเพลิงก็จะเป็นดีเซลนะครับสามารถเติมได้ทั้ง บี เจ็ด บี สิบ แล้วก็ บี ยี่สิบ นะครับลูกค้าสะดวก บี ไหนก็เติม บี นั้นได้แล้วกันนะครับมาดูที่ด้านหลังนะครับก็จะมีเรื่องของครอบไฟนะครับแล้วก็ด้านบนดูด้านบนก่อนตัวนี้เราจะไม่ได้ครอบเบ้าแบบมีดาบนะอันนี้เราใส่กาบด้านหลังให้กาบฝากระโปรงท้ายนะครับก็จะมีสัญลักษณ์คำว่า Ford นะครับก็เป็นตัวหนังสือดำตัดขอบแดงอันนี้ลูกค้าก็อยากได้เต็มๆก็ได้ก็จัดให้นะครับแล้วก็เรื่องของ อ่ากันชนท้ายนะครับกันชนท้ายแบบแขนโอบนะตัวนี้ก็ปกป้องการเป็นรอยด้านข้างได้ดีด้วยนะครับก็เป็นแบรนด์เดียวกับตัว roll bar ของเรานั่นเองก็แบรนด์ Outlander ยอดฮิตนะครับผม โอเคจบกันแล้วนะครับ ลูกค้านะครับท่านใดอยากได้เป็นตัวกระบะแคปแบบนี้แต่งแบบนี้หรือแต่งแบบไหนลองทักมาหาบอยชาโคดูนึกไม่ออกนะครับลองไปไล่ดูในคลิปในช่องบอยชาโคก็ได้ว่าอยากได้แต่งแบบไหนนะครับแล้วมีเงินดาวน์เท่าไหร่หรืออยากได้โปรโมชั่นแบบไหนลองโทรมาหาบอยดูนะครับเดี๋ยวบอยจะแปะ ไอ ดี ไลน์มาให้หรือจะโทรมาที่ ศูนย์ หก สี่ ห้า เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า ห้า นะครับแล้วก็ในเรื่องของจองกับบอยชาโคนะครับก็จะมีในเรื่องแถมในเรื่องของเสื้อยืดบอยชาโคให้แล้วกันไม่ว่าจะเป็นไซส์อะไรก็แจ้งมานะครับมีทั้งสีดำแล้วก็สีขาวนะครับแบบที่บอยชาโคใส่นี้จะเป็นในเรื่องของเสื้อนะมันจะเป็นสเปค cotton ร้อยนะครับใส่สบายนะครับไม่ร้อนแต่อย่าไปยืนกลางแดดนะร้อนโอเคมาดูกันว่าเป็นแบบไหนเป็นแบบนี้นะตัวหน้าอกนะครับแล้วก็ด้านหลังนะครับ ถ้าออกกับบอยชาโคก็จะมีเสื้อสวยๆให้หนึ่งตัวแล้วกันอ่ะวันนี้บอยชาโคที่ปรึกษาการขายฟอร์ดออโต้แกลเลอรี่สาขาพระแดงต้องขอขอตัวลาไปก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ